สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแก้ว swensens รุ่นเก่านะผม มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย เนี่ยผมมีแก้ว swensens รุ่นเก่านะผม นี่เห็นไหม เดี๋ยวให้ดูรอบๆเลย แก้ว swensens รุ่นเก่านะผม เห็นปะ เห็นปะทุกคนแก้ว swensens รุ่นเก่านะผม เห็นไหม ดูตัวแก้วครับผม เห็นไหม เนี่ยผมมีแก้ว swensens รุ่นเก่านะครับผม ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่อะไรหรอกทุกคน อันนี้จริงๆมันเป็นแสงมันเป็นเงานะผมเนี่ย อ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวเปิดให้ดูเห็นไหมเห็นไหมทุกคนมันจะเป็นเงาเงา อย่าตกใจนะผม ว่าทำไมแก้วรูปร่างแปลกๆนะผม เป็นเงานะผมเนี่ยตรงนี้เห็นไหม เห็นไหมมันเป็นเงานะผม ถ้าเราขยับมาตรงนี้ เห็นเลยว่าตรงนี้มันเหมือนยืดออกมานะผม แต่จริงๆไม่ใช่นะผม เป็นแสงนะผม นะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ